สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีพี่น้องป้องไปทักทายสุขุสุขคน ยายอ่อนกับยายบนกินกาแฟกินน้ำสมุนไพรพี่น้อง เราก็สิพากันออกตลาดเช้ากันมื้อนี้สิไปตลาดเช้า บ่ทันได้กินข้าวเช้าดอกแต่ว่ากินกาแฟกินน้ำสมุนไพรเราก็สิพากันไปยายบนปวดหัวพี่น้อง สังเกตเบิ่งตาเด้อบัดนี้มื้อนี้ตาบวมจนว่าสิบ่เห็นหัวตา
ไม่กินขึ้น
ยายบนปวดหัวตาจนว่าสิบ่เห็นน้อยตาพี่น้อง แต่ว่ายายอ่อนเพิ่นบ่เป็นหยังเพิ่นโอ้ยตื่นขึ้นมาเพิ่นโทรศัพท์คุยกันกับดาริ่งเพิ่นให้หยังล่ะฮัลโหลไม้ชาติไม้ชาติอยู่ มึงอยู่บนตั้งอันนี้ดีๆก่อน อัน พากันนั่งนุ่งสูงขาสั้น <coughs> สิกินกาแฟสิกินกาแฟกินน้ำสมุนไพรแล้วก็สิพากันไปตลาด ไปซื้อกับข้าวซื้อแนวมาเฮ็ดกินเช้าก่อนพี่น้อง เอ้ยนี่ก็จะมันเป็นแย่งตาตะหนาพุ่นนะ เพิ่นแย่งตาหนาใสเพิ่นพี่น้องโอ้ย
เอาแย่งให้ FC เบิ่งเนาะ ถ้าเพิ่นอยากใส่นำ
อันยี่บนหนาตื่นขึ้นมากับแปรงฟันล้างหน้าซื้อละอันบ่ทันได้ อาบน้ำแล้วบ่ทันได้แต่งตัวดอกพี่น้อง
แล้วตั้งแต่ผู้มักเด้พี่น้องบ่ได้อันนี้
เอาตะลิสติกมาทาเพราะบ่ให้หน้าซีดบ่ปากซีด มันปวดหัวบ่แม่นหยังดอกมีอารมณ์สิเฮ็ดอีหยังดอกตื่นขึ้นมาก็ คือครัวได้ก็คือกาแฟนั่นล่ะสิ่งที่ยายบนกินก็คือกาแฟยามมื้อเช้าพี่น้อง เบิ่งตาตูตาปูได้หีดตาออกเอาแม่งมื้อเช้านี่แม่ตาบวมแม่
ตื่นขึ้นมานี่หน้าสดเด้บ่ได้ทาหยังทาแต่ลิปสติกไว้หน่อยนึงซื่อๆ
เนี่ย เพิ่นนี่เพิ่นเป็นคนหน้าตึงหน้าอันนั้นนี่แล้วเพิ่นหน้าเพิ่นใส อย่ามุ่งงขึ้นยังวะ อ้างแต่หน้าโอ้ยตื่นขึ้นมาเมื่อใด
บ่มีห้อยเด้พี่น้องเมื่อก่อนนี่มันลุอ่างลางเด้นี่
เพิ่นตื่นเต้นกับการเปลี่ยนแปลงของเพิ่นก็แม่นอยู่ตอนเฮาเห็นโตใหม่ๆหน้าเละแหละ
แล้วบัดนี้หม้องนี้ก็อันรูขุมขนกว้าง หม้องนี้ก็เป็นรอย
มหาตายนหน้าก็เห็นมันบ่แต่กี้ห้อยตีนกา
เออ รอยตีนกา
ผู้ใดใส่ถือก็ใส่เท่าผู้ใดใส่บ่ถือก็บ่ต้องใส่
ใส่บ่ถือก็บ่ต้องใช้อันนี้บ่ได้โฆษณาขายดอกพี่น้อง
ครีมขมิ้นเว้าเรื่องว่าปฏิว่าใส่อีหยังปฏิว่าอีกครีมพี่น้องครีมขมิ้นผู้บ่ฮู้จักก็สิว่าพากันเว้าเรื่องหยังเว้าเรื่องมานั่งกินกาแฟกินน้ำสมุนไพรเราสิไปตลาดสิไปซื้อกับข้าวพี่น้องมื้อนี้สิไปย่างตลาดเช้านำ เพิ่นก็เลยเห็นเงาเจ้าของอยู่ในโทรศัพท์เพิ่นก็เลยแง้งหน้าแง้งหลังยายบนก็เลยว่าจะแม่นเพิ่นอันสะออนหน้าเจ้าของเนาะซั่นดอก
โอ้บ่เคยหน้าขาวจักเทื่อเนาะ แต่กี้
<laughs> ก็เลยได้โยงมาฮอดนี่อันเว้าเรื่องว่าครีมน่ะยายบนก็ ขายบัดนี้นะพี่น้องบ่มันขายย้อนหยังบ่แม่นว่า โฆษณาเอามาโฆษณาขายเจ้าของเอามาใส่หน้าขาวผู้ใดเห็นกระท่วงผู้ใดเห็นกระถามก็เลยได้สั่งมาเพียก็เลยได้ขายบัดนี้พี่น้อง
ยายบนเว้าไป
ผู้ใดอัน ใส่ถือก็ใส่ใส่บ่ถือก็เซาใส่เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ผู้ใส่ถือแล้วหน้าขาวแล้วสิหยุดใส่ไว้หาครีมบำรุงหรืออีหยังมากถ้า ล่อเลี้ยงไว้ก็เฮ็ดไปนะคะตามสูตรตามสบายใจโลด ผู้ลางคนก็ว่า ก็จะมีอยู่เม่นหนึ่งล่ะว่า อันเคยเอามาใส่แล้วยายก็บ่แม่นว่าเคยเอามาใส่เห็นคนข้างบ้านใส่แล้วยายน่ะไอ้ครีมขมิ้นนี่ถ้าแรกๆขาวอีหลีการันตีว่าขาวแต่ว่าพอเซาใส่แล้วหน้าดำก็เก่าเห็นคนข้างบ้านใส่เพิ่นว่าจังซี่ก็อันนั้นก็อาจจะเป็น ที่คนใส่แล้วบ่รักษาแบบต่อเนื่องหรือว่า อัน ก็อาจจะมีผลข้างเคียง ใส่แบบ เขาเอิ้นว่าจังไหนคันเฮาใส่ถูกแล้ว ก็ให้คอยถนอมเอาใส่ บางๆลงแล้วก็หาครีมบำรุงตัวอื่นมาใส่นำจังซี่ก็อาจจะอันนี้แต่ว่าคันขาวแล้วบ่ใส่เลยเซาจุดปุดเลยนี่มีผลข้างเคียงแน่นอนพี่น้องบ่ว่าแต่ไผก็แล้วแต่
บ่ว่าแต่ยี่ห้อใด
แม้แต่พวกยายบนยายอ่อนก็สิเป็นแล้วก็บ่ว่าแต่ยี่ห้อใดมันก็ต้องเป็นจังซั่นล่ะเพราะว่ามันบ่ได้ขาวถาวรเด้ คันซั่นเขาเฮ็ดมาแล้วก็บ่ได้ขายต่อแล้วแม่นบ่ หั่นล่ะเอาก็รักษากันเอาล่ะพี่น้องบัดนี้อันอาการปวดหัวยายบนนี่ว่าติ เจ้ามีเรื่องเครียดบ่เจ้าคือจังปวดหัวเจ้าคือตาตูบตาบวมเจ้าคือเป็นมันบ่เกี่ยวกันเลยกับเครียดบ่เครียดพี่น้องบัดนี้ยายบนน่ะบ่ได้มีเรื่องเครียดอีหยังมากมายก็ธรรมดาของคนนี่ล่ะ แต่ว่ามันอยู่ที่สภาพอากาศนำถ้าอากาศเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวตกเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหยังนี่แปรปรวนน่ะแม่น ปวดหัวปวดหัวสิแตกแล้วนี่กินยาพ่อใหญ่ก็จมหายก็กินเมื่อคืนกินอยู่เด้แต่ว่าบ่ได้กินยาไมเกรนเมื่อคืนนี่บนกินยาอันนั้น กินยาพารากับแก้แพ้ มันก็เศร้าอยู่มันก็ได้นอนตะตื่นขึ้นมามันเบิดฤทธิ์ยามันก็ปวดขึ้นอีกนี่ตาให้ว่าบ่เห็นหุงแล้วเด้นี่นะพี่น้อง พ่อใหญ่ก็ หมู่บ้านนี่ดีใจเมื่อคืนศูนย์ เมื่อคืนนี่ศูนย์แล้วเมื่อวานนี่เอ้ยดาลิงอันดาลิง เมื่อคืนวัน แต่ว่าเมื่อคืนนี่บ่เป็นจังซั่นแล้วบาดนี้พี่น้องศูนย์หยังบัดติ ศูนย์ให้ทางสถานทูต เพิ่นนั่นใจฮ้อนแล้วเพิ่น ก็ได้รับข่าวแล้วเพิ่นก็ ถามเขาไหม เพิ่นก็ถามเขาอีกว่า สิได้อัน เขาเอิ้นอิหยัง ID card อันวีซ่าง่ายบ่ เพราะว่าตัวนี้เขาออกให้ที่สถานทูต swedan เด้อพี่น้อง เขาออกวีซ่านี่มันเป็นแบบการ์ดมันเป็นแบบ เขาเอิ้นหยังก่อน ID card วีซ่า มันบ่ได้มาประทับใส่อันสมุดอันพาสปอร์ตคือเก่า อันนี้เพิ่นก็ถามมาสิได้ง่ายบ่เขาว่าเขาจะส่งอ่ะ พ่อเขาตัดสินว่าผ่านแล้วแม่นบ่เขาก็เลยส่ง Gmail ส่งรายละเอียดไปให้พ่อใหญ่ให้รู้ว่าสิ่งที่คุณขอมาคือผ่านแล้ว แล้ววันนี้เราก็เลยถามเขา ถามเขาว่าสิได้ง่ายบ่บัตรวีซ่าเนี่ย เขาก็เลยตอบเพิ่นไปว่าประมาณ2 ถึง 4 อาทิตย์เพิ่นว่าเอ้ยพอได้ยินจังซั่นบาดนี้พี่น้องเอ้ย มื้อคืนวานนี่ดีใจ แต่ว่ามื้อวานนี่ศูนย์ เป็นหยังจังว่าศูนย์ศูนย์ว่าเป็นหยังคือสิโดนคักแท้ เป็นหยังมันคือสิโดนคักแท้ จ่มให้ยายบลจ่มให้สถานทูตใส่อารมณ์ใส่เฮาเลยเด้อันใส่อารมณ์เขานั่นแหละแต่ว่าเว้าสู่เฮาฟังบัดนี้ยายบลก็เลยว่าสร้างมันเถาะขอให้แต่ว่าฮู้ว่ามันผ่าน เขาสิส่งมาฮอดช้าฮอดเร็วฉันก็ต้องรอคือเก่านั่นล่ะเราสิ book ตั๋วเครื่องบิน แต่ว่าเราบ่ทันได้ book เรารอเบิ่งว่าอันการ์ดไอ้วีซ่าน่ะสิมาฮอดสถานทูตไทยมื้อใดแล้วเขาสิให้เฮาเอาแจ้งให้เฮาไปเอามื้อใดหรือเอเจนซี่สิเอามาให้เฮามื้อใดจังซี่นะพี่น้องเรารอตรงนี้บัดนี้พอได้ยินทางสถานทูต &Rune swedan ว่าประมาณ2 ถึง 4 อาทิตย์ว้ายขึ้นบักใหญ่บักน้อยพ่อใหญ่รู้นี่โอ้ยก็เลยว่าเออใจเย็นๆฉันน่ะมีบ่อนอยู่อยู่ส่งเงินมาให้ฉันซื้อข้าวกินอยู่ส่งเงินมาให้ฉันเช่าห้องอยู่ได้ฉันอยู่ได้เป็นหยังล่ะ
แมงสาบ
ฉันก็สิท่าอยู่นี่ล่ะก็เลยวาจั่งซี้โอเคแล้วที่มันผ่านน่ะยายบลว่า ถ้ามันบ่ผ่านนี่แฮงสิต้องเดินเรื่องอีก ต้องเดินเรื่องเอา3 เดือนอีก แต่อันนี้มันได้6 เดือนอีกจังโอเคแล้วเออ ฉันสิท่าอยู่นี่ล่ะแล้วว่าเออก็ค่อยบอกกันแล้วยังค่อยใจเย็นขึ้นเดี๋ยวประมาณเออโอเคเขาเสือก็อยู่ท่าอยู่นั่นแหละแล้วว่าแล้วก็โซกันเลียงแล้วก็โซกันเลียงว่าสิ book ตั๋วเครื่องบินให้ต่อเครื่องนี่ล่ะยายบลก็ว่าเออฉันบ่ happy เลยฉันบ่ดีใจดอก ฉันนั่นย่านฉันไปตกกันอเมริกาก็เลยวาจั่งซี้เว้าหยอกกันเว้าฉันกังวลเพราะว่าฉันบ่เคยต่อเครื่องอีหยังสินะเลยว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเรียนรู้เรียนรู้อะก็เลยคุยกันนั่นล่ะก็ตามนั่นล่ะพี่น้องก็สิอยู่เป็นหมู่พี่น้องอยู่นี่ล่ะขายของขายอันนั้นอยู่นี่ล่ะซะก่อน ส่งไปให้ลูกสาวกล่องหนึ่งโหลหนึ่ง ของไปฮอดมื้อวานค่ำๆว่าซั่น ของไปฮอดวานค่ำๆเช้ามา เพิ่นเว้าสู่หมู่ฟังเพิ่นขายออกไปแล้วเดี๋ยวนี้ใกล้สิเบิดแล้วขายมื้อเช้านี้ แต่ตื่นขึ้น เว้าสู่หมู่ฟังไว้แล้วเขามาเอาไปแล้วเหลืออยู่ 4-5 ตลับนี่ละแม่เลยว่าเอาไว้จะใส่เจ้าของแล้วก็เอาให้ย่ามึงใส่น้ำแน่เพื่อมันถือเพื่อหยังไก่เพิ่นได้ขายได้บอกต่อหมู่ก็เลยว่าจั่งซี้ หั่นล่ะพี่น้องเอายายบลสิไปตลาดก่อนมันสิเบิดเวลาเขาสิเลิกตลาด9 โมงกว่านี่ มีหยังก็มาเว้าสู่กันฟังซื่อนี่แหละ บ๊ายบายพี่น้องไป ย่างพาย่างตลาดเช้า